สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าสำหรับเรื่องราวของแน็กชาลีกับจีกามิน ถึงแม้ว่าต่างคนจะต่างแยกย้ายกันไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม แฟนคลับก็ยังแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ทั้งฝั่งของกามิน และฝั่งของแน็กชาลี และล่าสุดก็เหมือนจะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีก ที่หลังจากมีกลุ่มของแฟนคลับของกามิน ได้เผยคลิประบุว่า เรื่องที่น้องไม่เคยพูดให้ใครฟัง โดยในคลิปเป็นการไลฟ์ พี เค กับนิด แม่บ้านเกาหลี ทางกามินได้เผยรูปที่ตัวเองโดนยุงกัดเยอะมาก และทางด้านของคุณนิดแม่บ้านเกาหลีก็ได้บอกว่า ถามว่ามียากันยุงไหม กามินก็บอกว่ามี แต่ก็กันไม่ได้ ทีหลังก็โดนตอนนอน มีมดมากัดด้วย มันลำบากมากตอนนั้นก็คิดว่าฉันจะอยู่ได้ยังไง หลังจากนั้นแฟนคลับหลังได้ทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ยุงเยอะก็ถูกแล้วค่ะ ขนาดบ้านเราอยู่กรุงเทพ ตอนกลางคืนยุงยังเยอะขนาดนี้ เรื่องยุงจะโทษใครก็ไม่น่าได้ ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ เมื่อคืนพี่นิดได้บอกว่าอย่าดราม่ากันนะ น้องแค่พูดให้ฟังเฉยๆ เรื่องมันผ่านมาแล้ว แล้วทำไมไม่ออกไปเช่าอยู่เองล่ะ งกยังไงยังมาโทษคนอื่นอีก กลัวยุงก็อย่ามาไทย เห็นมาตั้งแต่ตอนต้นค่ะ กับความเป็นอยู่ ตอนนั้นยังพูดกับที่บ้านเลยว่า เขาปรับตัวเยอะอยู่นะ มาอยู่แบบนี้ได้ ไม่ได้รู้เรื่องมดเรื่องยุงนะคะ แค่เท่าที่เห็นผ่านคลิป ระหว่างที่น้องอยู่ สภาพโดยรอบ อาหารการกิน หลายๆ มื้อที่ผ่านตา สภาพแวดล้อม บ้าน หรือเท่าที่เห็นบรรยากาศ ตอนโฮสต์ต่างชาติมาเจอกันที่นี่ เราก็ขัดตา มีอะไรให้แอบคิดแปลกๆอยู่ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว คนที่บ้านบอกเป็นรสนิยมของเจ้าของบ้านนะ พวกเขาเจอแบบนี้แป๊บๆ แต่น้องอยู่ถึง หกถึงเจ็ด เดือน ใจน้องโคตรได้กับคำว่าอดทน ปรับตัว เมื่อเขาบอกเลิกกระทันหัน น้องก็กล้าที่จะลากกระเป๋าออกมา ทั้งๆที่ยังไม่มีที่ไป ไม่มีเพื่อน และยังไม่มีตั๋วเครื่องบิน ยิ่งรักน้องแหละอดทน กล้าหาญ สดใส คือยายน้องของเรา ขอให้พระเจ้าเสริมกำลังให้น้อง สำหรับการผจญภัยในทุกๆสิ่ง หนูกามินพลังบวก อย่างไรก็ตาม สำหรับเรื่องราวดังกล่าว ก็มีทั้งคนที่เข้าใจว่ายุงต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ และบางคนก็มองว่ากามินต้องปรับตัวเยอะ เป็นผู้หญิงที่อดทนมากๆนั่นเองค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ